สวัสดีครับ สวัสดี ตอนเที่ยงเที่ยงครับ ตอนบ่ายครับผม สวัสดี เอฟ ซี ของสอสมานกาเมน เอฟ ซี สอกาแฟมวยไทยครับ ขออนุญาตนะครับ วันนี้เข้ามา ชี้แจงนะครับเรื่องนั่นแหละครับ มวยรอบปูนเสือ ที่เหตุผลต่างๆนะครับ ว่าทำไมเพชรสังวาลได้ ได้สิทธิ์ ในการเข้ารอบ หรือว่า ได้สิทธิ์ต่อยอีกครั้งหนึ่ง เกิดจากสาเหตุอะไรหรือว่า ผมใช้เส้นสายอะไรหรือเปล่า นะครับ ก็ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ครับว่าก็พูดตามตามหลักความเป็นจริงกันนะครับได้ ในมวยรอบครั้งนี้ นะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วต้นปีที่แล้วที่เรา ต่อยรอบสิบหกคน นะจนมาถึงรอบที่ ที่แปดคนแปดคนสุดท้ายนะครับ ก็สืบเนื่องตั้งแต่ มวยรอบที่เพชรสังวาลนะครับช่างตาช่างตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ หลายอาทิตย์ก่อน ที่ ตกตาช่าง ตกตาช่างกับฉลามดำน้ำหนักมาแล้วทำน้ำหนักลงไม่ได้ นะครับผมก็ สอบถามนะในทางทีมงาน ในทางทีมงานของทาง ทางผู้จัดในวันนั้นว่ายังน่าจะเหลือสิทธิ์ อีกหนึ่งรอบหรือเปล่า เพราะว่าในรอบแปดคนสุดท้ายอ่ะ <coughs> ก็น่าจะเหลือ คือต้องแพ้ถึงสองครั้ง นะเราไปชั่งน้ำหนักวันนั้นเราก็ยอมรับว่าเราน่ะแพ้จริงๆที่ตกตาชั่งก็ยอมรับความแพ้ก็ให้ฉลามดำเข้ารอบไป ก็ต่อยครับ เพราะวันนั้นเราก็ถือว่าอ่าต่อยตามเกมตามอะไรอย่างนี้แหละ อ่า ตามวันนั้นมาผมก็ถามถามทีมงาน ทีมงานทางมวยรอบนั่นแหละว่าเราน่าจะเหลือสิทธิ์อีกรอบนึง ในการตกตาชั่งครั้งนี้ ผมก็ตกเย็นมาในวันนั้นที่เพชรสังวาลต่อยแพ้ฉลามดำมาผมก็ยังมาเข้าใจตามความคิดผมนะ ว่าเพชรสังวาลน่ะ น่าจะเหลือสิทธิ์อีกรอบหนึ่ง ที่จะไปต่อยกับเกาะเต่า เพราะในรอบแปดคนผมเข้าใจว่าต้องแพ้สองครั้งถึงจะได้ตกรอบ ก็พอสองวันถัดมาทางทีมงานผู้จัดก็บอกว่า ทางเพจทีมงานผู้จัดนะทางเพจเกียรติเพชรแหละบอกว่า เพชรสังวาลน่ะให้ตกรอบ ในวันหลังจากวันนั้นมาผมก็ผมก็งงผมก็เลย เข้าไปสอบถามทางทีมงานผู้จัด ผู้จัดเข้าใจว่าเราทำน้ำหนักไม่ได้ ถ้าคุณมีเหตุผลอะไรคุณต้องทำหนังสือเข้าไปชี้แจง กับทางคณะกรรมการผู้จัดไม่ว่าจะเป็นทางนายสนาม หรือมวยรอบปูนเสือ ต้องไปชี้แจงประมาณนั้นว่าด้วยเหตุผลใด นะแต่ทางทีมงานผู้จัดเขาบอกว่าคุณไม่น่าจะทำน้ำหนักได้ ในการต่อยรอบต่อไป ผมก็นั่นแหละครับ ในอาทิตย์ถัดมาผมก็ทำหนังสือเข้าไปชี้แจง ส่งหนังสือเข้าไปให้เลขาผมส่งหนังสือเข้าไป ว่าด้วยเหตุผลใด ทำไมผมถึงมาชี้แจงว่ามวยผมน่าจะได้ต่อย อีกรอบหนึ่ง ซึ่งในรอบแปดคนสุดท้ายมันจะต้องแพ้สองครั้ง ชั่งน้ำหนักไปแล้วถือว่าแพ้ก็คืออ่ะ ปรับแพ้ไปเป็นไฟต์หนึ่ง น่าจะเหลือโอกาสอีกไฟต์หนึ่ง นั่นแหละครับก็ทำหนังสือชี้แจงเข้าไปคือเมื่อวานนี้ก็ เข้าไปชี้แจง กับคณะกรรมการทางช่องเจ็ด นะไม่ว่าจะเป็นท่านนายสนาม หรือว่าคุณจามอนหรือว่าทางมวยรอบปูนเสือ กรรมการอีกประมาณเกือบสิบคนนะครับ ก็ถามผมว่าด้วยเหตุผลใดผมก็บอกว่าน้องน่ะมันบาดเจ็บระหว่างซ้อม ประมาณอาทิตย์หนึ่งทีนี้มันลงน้ำ บาดเจ็บที่ข้อเท้าแล้วมันลงน้ำหนักไม่ได้ อ่า แล้วจะทำน้ำหนักได้อีกไหมล่ะ ถ้าถ้าคุณ ทำหนังสือชี้แจงมาอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าน้องอ่ะ ตอนนี้ผมมั่นใจว่าทำได้ อ่ารับปากตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าทำได้ ก็ใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาใช้อะไรต่างๆใครจะมองยังไงผมผมเข้าใจนะ คนมองต่างมุมอ่ะมองว่าผมใช้เส้น หรือว่าทางผู้จัดเอื้ออำนวยผม หรือว่าทาง มวยรอบ ให้เครดิตผมเกินไป คือผมโดยโดยโดยตัวผมผมคิดว่าผมใช้สิทธิ์ของผม ว่ามวยรอบมันจะจะเหลืออีกครั้งหนึ่ง เพราะมันต้องแพ้สองครั้งไง นั่นแหละครับผมก็ชี้แจงกับคณะกรรมการกรรมการเสียงส่วนใหญ่นะครับรวมทั้งโปรโมเตอร์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ให้ผมรับปาก อ่าว่าให้ตัวนี้น่ะเป็นกติกาใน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 สิทธิ์คนอื่นๆต่อไป ว่า มวยรอบครั้งต่อไปถ้าแพ้หนึ่งครั้งในในในอย่างเงี้ยก็คือปรับแพ้ไป ให้เป็นกติกาเป็นมาตรฐานไป เพราะมวยนี่มันไม่ได้จบตามตามเกณฑ์ตามเกณฑ์ที่ ที่ตั้งไว้คือต่อยต้นปีจะต้องจบปีหนึ่ง แล้วมวยผมก็คืออย่างที่บอกว่า มันอยู่ในช่วงโควิดนะครับไม่ได้ต่อยอีกสี่เดือนห้าเดือนตั้งแต่พฤษภา จนถึงกันยา น้องๆก็นั่นแหละครับกลับบ้านไปแล้วก็ เด็กมันโตต่างกันนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นข้ออ้างใดๆก็ตามนะครับว่าลูกน้องผมก็ อย่างที่บอกว่าเราก็ทำหนังสือชี้แจงไปให้คณะกรรมการ พิจารณาดู ผมก็ใช้สิทธิ์ของผมอะ ที่เหลือก็อยู่ที่คณะกรรมการว่าจะพิจารณายังไง นั่นแหละครับว่าว่าเราได้เข้ารอบต่อยกับกอเต่าในวันที่สาม นะครับ ก็ขอโทษ เอฟ ซี นะครับที่บางคนสับสนบางคนก็ต่อว่า ดูจากคอมเมนต์ต่างๆผมก็ไปอ่านผมก็เข้าใจนะครับคนคิดต่าง เราก็ไม่สามารถที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจได้ได้หมด นะ คือในหลายๆอย่างน่ะก็มองว่าบางทีมวยรอบก็ เอื้อผมเกินไป หรือว่ามองว่าผมเนี่ยอยู่ในครั้งนี้ใช้เส้นสาย ก็ต่าง นานาทัศนะครับนะ ในครั้งนี้ นะครับวันนั้นก็ผมก็ รับปากทางทีมงานผู้จัดไปแล้ว ว่าในไฟล์นี้หรือว่าในครั้งต่อไปถ้าทำไม่ได้ตัวผมก็เสียเองกับทางนักมวยผม คือไม่อยากมาแถนะครับไม่อยากมาแก้ต่างแต่ว่าผมก็จะเป็นที่จะต้องมาอธิบายในในในความรู้สึกของผม ว่าผมคิดคิดว่ามวยผมน่ะมันมีสิทธิ์อยู่ทางโปรโมเตอร์หรือทางคณะกรรมการก็ระดับมีเสียงไปในทางเดียวกันว่าให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง นะในการทำน้ำหนักเสียทั้งผมด้วยเสียทั้งอะไรต่างๆเนี่ย ก็ชี้แจงประมาณนี้ครับนะขอบคุณทุกท่านขอบคุณ เอฟ ซี ของสอสมานการเมนต์ขอบคุณ เอฟ ซี ของสอกาแฟมวยไทย เอฟ ซี ของเพชรสังวาน หรือ เอฟ ซี ของแสงมณีเพชรสมานแล้วก็เอกลักษณ์นะครับนะที่เข้าใจในในในมุมมองของผม นะ ขอบคุณทุกท่านครับนั่นฮะตามที่ผมได้อธิบายนะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณ เอฟ ซี ที่เห็นด้วยแล้วก็ เอฟ ซี ที่เห็นต่างนะครับผมได้อธิบายในมุมของผมไปแล้วนะครับส่วนพี่ๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดจะคิดยังไงก็ตามแต่สิทธิ์ของท่านนะครับโปรดใช้วิจารณ์ญาณแล้วก็คอมเมนต์ด้วย สุภาพนะครับนะคำด่าคำอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็ยอมรับในบางอย่างที่เนี่ยขอให้ใช้คำสุภาพแล้วกันครับนะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับผมครับ